นี่ก็เป็นบรรยากาศ ร้านอาหารนะคะที่เขาเรียกว่าบ้านดินนะคะเนี่ย บรรยากาศอย่างนี้เขาก็ยังแบบใช้ฟืนนะคะที่นี่เขาจะใช้ฟืนเป็นหลักนะคะ ใช้ฟืนเป็นหลักเลยที่จะทำอาหารนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณอันนี้ก็จะหม้อน่าจะเป็นหม้อแกงเขาหรือยังไงไม่รู้นะคะมีทุกอย่างตอนนี้เราก็เหมือนทัวร์ไทยเซินเจิ้นเลยนะคะวุ่นวายในครัวเข้าไปหมดแล้ว ดูโน่นดูนี่ไม่เคยเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนี่เขาจะทำด้วยดินนะคะนี่ทำด้วยดินหมดเลยนู่นนะคะ ทำด้วยดิน ร่มเย็นมากแล้วก็จะทำด้วยจากนะคะ ใบมะพร้าวนะคะเนี่ยตรงนี้ เขาก็เอาเสื่อนี่โต๊ะอาหารเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนั่งแบบนี้ โต๊ะอาหารจะเป็นแบบนี้นั่งแบบนี้แล้วก็เอาเสื่อปูไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางอาหารนะคะเนี่ย แล้วก็เราจะมาตักนะคะตักใส่จานแล้วเราจะใช้มือ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเนี่ยตรงนี้จะเย็นมากหลังคานี่ก็จะทำด้วยจากนะคะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อยู่ข้างนอกแดดร้อนนะพี่จ๋า
จ้ะ เย็นก็มันเป็นดิน นี่เก้าอี้นี่พวกนี้ผนังพวกนี้เขาก็ จะทำด้วยดินหมดเลยนะคะเนี่ยดินแล้วก็ปุด้วยไม้นะคะเนี่ยตรงนี้ จะเป็นดินหมดเลยนี่ ตรงโน้นพระคุณเจ้าอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นก่อนนะคะ